สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมีอะไรเล็กๆน้อยๆที่มานำเสนอให้ดูว่า เราจะต่อปลั๊กไฟใช้เองครับโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อ ถ้าเราซื้อเส้นหนึ่งขวดหนึ่งก็แพงครับ สายไฟปลั๊กไฟแบบนี้ครับ ถ้ามันขายสำเร็จรูป เส้นหนึ่งนะ ที่ตลาดนัดอ่ะ ก็ขั้นต่ำก็300ครับ แต่นี่เราซื้อมา60 บาท 60 บาทกับสายไฟ ที่เรา ที่เก็บไว้ในโรงงานในโกดังเราในบ้านเราเนี่ยครับยาวมากเลย ไม่ได้ใช้งานครับ เนี่ย ประมาณ40 เมตร40 เมตรถ้าไปซื้อเขานี่ก็ เอาขั้นต่ำครับเมตรละ10 บาท เป็นเงินเท่าไหร่วะ400 บาท
ครับผม
400ครับ นี่คือขั้นต่ำแต่ ดูสายมันครับสายแข็ง เม็ดละ10 บาทคงไม่ได้ ผมตีไปเลยรุ่นเนี้ย ประมาณ30 บาทครับ35 บาทเม็ดหนึ่งนะ ผมกะคร่าวๆ แต่วันเนี้ยถ้า35 บาทถ้าเราไปซื้อเขาประมาณ40 เม็ดก็หลายตังค์อยู่นะครับ วันนี้ผมก็เลยเก็บที่ไม่ได้ใช้งาน เพื่อจะเอามา ต่อเป็นปลั๊กไฟ เอาไว้ใช้งานดีกว่าจะปล่อยให้สายนี้ ทิ้งเปล่าๆโดยไร้ประโยชน์ไร้การเหลียวแล วันนี้เราจะมา DIY ปลั๊กไฟ และ เศษสายไฟแบบนี้ถ้ามีอย่าทิ้งเก็บไว้ครับท่านผู้ชมเก็บไว้มีประโยชน์มากนี่ครับ ถึงจะเป็นสั้นๆเล็กๆแบบนี้ ประโยชน์มหาศาลครับอย่าไปชั่งกิโลขายนะครับ ถ้าชั่งกิโลขายก็ได้แค่ กิโลขาย แต่ท่านจะไม่ได้ใช้งานมัน ทางที่ดีเอามาใช้งานให้เป็นประโยชน์ครับท่านผู้ชมไป พูดเยอะแล้วครับชักจะงงตัวเองแล้วครับท่านผู้ชมไปทำ ดูงานกันดีกว่า นี่ครับ ท่านผู้ชม เราก็วาง บนโต๊ะ แต่วันนี้ไม่ต้องมองหน้าผมหรอกครับผมอยากให้ดูตรงงานมากกว่า นี่ครับ เราก็เลือกได้สายมาแล้วครับนี่ครับที่อยู่ในมัดเราก็เอาพวกนี้ลงไปก่อนเกะกะการทำงาน ถ้าเราจะเอาเราจะหยิบขึ้นมาทีละเส้นนะครับ อันนี้เป็นปลั๊กแบบ มีสายดินในตัวครับ นี่ครับ ไอเวนไอสัตว์แม่งเข้ากล้องกูเลยไรเสียงเลอมึงไอ้เหี้ย
อ๋อแล้วเป็นไร
นี่ครับท่านผู้ชม ก็นี่ครับวางงานเรียบร้อยแล้วแล้วก็เลือกสายที่เราจะใช้ไปไอ้ที่เราไม่ใช้เราก็วางตัวนี้ แต่ย้ำนะครับว่าอย่าทิ้ง พวกนี้มีประโยชน์มากครับ อย่าขายอย่าทิ้งครับเก็บไว้ถ้าเก็บไม่ได้เก็บไว้เพราะจะต้องใช้ประโยชน์อีก ในภายภาคหน้าครับเราสามารถต่อสายดินจ้ำสายเมนอะไรได้หลายอย่างเลยครับ สามารถเอาไปต่อเครื่องทำน้ำอุ่นก็ได้ครับเป็นสายดินหรือสายเมนจ้ำนิดๆหน่อยได้ครับ ไม่ต้องทิ้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ3รูมีดินในตัว อันนี้เหมือนกันครับ อันนี้มันจะเป็นปลั๊กบล็อกฝังผนัง แต่วันนี้ เราจะไม่ฝังครับเราจะเอามาใส่สายไฟ แบบนี้ เพื่อเอามาใช้งานทั่วไปไว้ ต่อพ่วงเสียบพัดลมเสียบทีวี เสียบเตารีดเสียบหม้อหุงข้าวได้หมดเลยครับวันนี้ เราจะทำแบบ ใช้แบบงานถาวรให้ดูเลยครับไปมาดูกัน ก่อนอื่นแล้วก็ถอดนี้ก่อน นี่ครับมันจะมีน็อตให้ถอด ถอดออกเลย นี่ครับ นี่ครับ ออกแล้วครับ
ทำได้
ออกแล้วครับ อันนี้แล้วก็ ทิปตรงนี้ครับ ดูด้วยครับดูด้วยครับ ทำงานครับดูด้วยอันนี้ถอดยังไงครับ นี่ครับให้ช่างหมาดูด้วยครับแล้วก็จี้เข้าไปตรงนี้ครับ จี้เข้าไป แล้วดึงออกมา
ดึง
นี่ครับ
ดึง
มันสามารถดึงออกได้เลยนะครับ
ดึงไม่ออก
นี่ครับ เพราะว่ามันจะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นปิ้นล็อกในตัวครับตรงนี้ เราแหย่เข้าไปเลย แหย่แล้วงัด แบบนี้ เอาคลิปดึงให้หน่อย สองมือ ดึง นั่นออกแค่นั้น อันนี้ด้วยครับสายดินนะครับ เอาครับ
ทำไมสายมันเยอะจัง
นั่นแหละครับออกง่ายครับรุ่นนี้ปลั๊กรุ่นนี้ไม่ต้องใช้สกรูขันครับพี่น้องเสียบเฉยๆก็ใช้ได้ครับ โอเคนะครับ ต่อไปแล้วก็จะ นี่ครับ
คิดถึงคน
หมุนตัวนี้ครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ หมุนตัวนี้ครับ ดูดีๆนะครับท่านผู้ชม นี่เป็นการต่อสายปลั๊กไฟใช้เองแบบง่ายๆครับ ท่านใดดูแล้วก็ ดูอีกก็ได้ครับเป็นความรู้เพิ่มเติม เดี๋ยวเข้าไปนะครับ แหย่เข้าไปครับ แหย่เข้ามา แหย่เข้ามานะครับ ขันนี้เลยครับ ขันแน่นๆเลยนะครับท่านผู้ชม นี่แน่ แน่นเลย อันนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้เราแหย่ตรงนี้นะครับแต่เราตัดที่หลังได้ครับเราก็แหย่เข้าไปนี่ก่อน ก่อนแหย่แล้วก็หมุนสายหน่อย นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ขันเข้าไป ขันแน่นๆเลยครับท่านผู้ชม
หวานเลย
แน่นครับแน่นแล้ว แน่นแล้วปุ๊บแล้วก็มาตัดนี่เลย ตัดเลยครับ ป๊าบนี่ พอตัดเสร็จปุ๊บแล้วก็แหย่ลงรูนี้ครับท่านผู้ชมแหย่มาเลย
ใหญ่ด้วย
นี่ครับแหย่ลงมา นี่ครับดูนะ แหย่ลงมานี้ นี่ครับ ใส่ลงไป นั่นครับ จบ แล้วก็ใส่ฝานี้เข้าไปครับ นี่ครับ ฝาดูด้วยนะครับ3รูอันนี้ก็มี3รูอย่าให้มันกลับกันถ้าใส่เงี้ยผิดนะครับเพราะรูไม่ตรงร่องมัน ต้องหมุนทางนี้นะครับ นี่ครับ นี่ก็ให้ช่างมหากับช่างเบียร์ดูไปกับพร้อมท่านผู้ชมเลยนะครับวิธีการต่อปลั๊กไฟใช้เอง ก็ สิ่งง่ายๆที่ช่างควรรู้นะครับว่า เมื่อปลั๊กไฟเราไม่พอใช้เราก็ต้องซื้อมาประกอบเองทำเองใช้เองครับ ลองดูกันครับว่า
ได้ไหม
มันจะได้ไหมนี่ครับก็เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว ตัวนี้เราก็ไปต่อเข้าสายนี้ได้เลย นี่ครับ
พัดลมไหมมาลอง
เดี๋ยวจะเอาพัดลมมาลองดูครับ แต่วันนี้ ผมจะไม่ทำเท่านี้ครับท่านผู้ชม อันนี้มัน3รู แล้วผมจะเพิ่มไปอีก3เป็น5รูสมมุติว่าเราไปทำงานไกล ปลั๊กนี้ใส่สว่านปลั๊กนี้ใส่ ลูกหนู ปลั๊กนี้ ใส่ชาร์จสายโทรศัพท์ ปลั๊กนี้ หม้อหุงข้าวปลั๊กนี้กระทะไฟฟ้านี่คือเราวางแผนไปทำงานระยะ ไกลๆครับเพื่อเราจะไม่เปลืองปลั๊กหลายสายไฟหลายเส้นนะครับเราต่อเส้นเดียวเราก็ ใช้ได้หลายอย่างครับ คือว่า ครบเซตเลยครับท่านผู้ชม
เริ่มเพิ่มเพิ่มเพิ่ม
เดี๋ยวตัวนี้ มันเป็นปลั๊กรูที่เสียบโดยที่ไม่ต้องขัน เราหลีกเลี่ยงอย่าเอาตัวที่เป็นแบบนี้ใส่นะครับเนี่ย
ไอออน
มันจะคืนตัวพอคืนตัวเสร็จปุ๊บ มันจะให้ทำปลั๊กมันหลวม แล้วเอาตัวเป็นสายแข็งใส่แล้วก็ปอกนิดหน่อย นี่ครับ นั่นครับ แล้วพยายามให้อย่าให้สีเหมือนกันครับถ้าอยากจะให้ดีครับแต่ถ้าไม่มีก็เอาสีเดียวกันก็ได้ครับ นี่ครับ แล้วแหย่เข้าไปเลย อันนี้มันเป็นปลั๊กสำหรับ สายดินแต่เราตัวนี้สายดินตัวกลางเราไม่ต้องต่อก็ได้ครับท่านผู้ชมเราต่อเฉพาะสองข้างก็ได้ ไม่เป็นไรครับมันได้เหมือนกันครับเพื่อเราไม่ต้องต่อสายดิน ส่วนมากปลั๊กไฟจะไม่ค่อยมีสายดินครับถ้าเราไม่ทำขึ้นมานะครับนี่ครับแหย่เข้าไป
เสียงเพลงใหม่
อยู่เลยเหรอ
อยู่แล้วครับ
เออดีว่ะ
อันนี้ก็จะให้ช่างมหาแหย่ให้ดูครับช่างมหายังแหย่เข้าไปครับมาหน้ากล้องท่านผู้ชมหน่อย แหย่เข้าไปเลยครับ ดันปั๊บ ดันแรงๆนั่นแหละครับดันไปอีกมันชนครับดันไปนั่นแหละเข้าล็อกแล้วครับดึง
อ๋อแล้วเวลาเอาออกอะ
เห็นไหม
ก็กดตัวนี้ครับ
อ๋อ
มีที่กด
ไหนลองสมมติเอาออกไหนไหนไหนลองไหนให้ผมลองกดพี่ดึง
ครับ คราวนี้เราก็
ไหนไหนพี่ดึง
กดแรงๆงัดด้วย ให้มัน อีกทีนั่นแหละครับ
อ๋อ
หลุดแล้ว
โอเค
ลองยัดใหม่ครับ
แต่มีกิ๊บปิดกิ๊บ
เออ
ปลั๊กรุ่นนี้ดีมากครับท่านผู้ชมดันเข้าไปแรงๆนั่นแหละจบ ไม่มีหลุดเลยครับทีนี้ สุดยอดเลยครับ
แพงอะดิ แต่ดีนะ
เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้มาพ่วงกับตัวนี้ โดยที่เราจะใส่ปลั๊ก แบบนี้ครับ นี่ครับคอยดูต่อไปครับท่านผู้ชม แล้วเราก็นี่ครับ ต่อสายเข้าไป หมุนเข้าไป แล้วสายไฟ
เอาจริงแล้ว
ที่ไม่อยากปลั๊กเราก็เอานี่ครับ หมุน เข้าไป
สรุปรวบกันสามเส้นเหรอ
นี่ครับ ถึงมันจะไม่สวยเหมือนที่เราซื้อมาแต่มันน่าใช้กว่านะครับท่านผู้ชมบอกไว้ก่อน นี่ครับ
ไอ้นี่เอาจริง
อ๋อถ้าไม่ใช่ปลั๊กรุ่นนี้ก็ใช้แบบอันนี้เหมือนเดิมใช่ไหม
เอาจับไว้
เอาจริงเลย
ดึงหน่อยดึงดึงตึงหน่อย ตึงตึง
อืม
ไม่ต้องกลัวหลุด นี่ครับท่านผู้ชม แล้วก็พันเทปตัวที่2ครับเพื่อจะเสร็จงานครับเราจะลอง ใช้ดูครับ หลบหลบ
อ๋ออยากเกรียนก็มาจำไป
ใช่
แต่เยอะมันจะเกะกะเนี่ย แค่นี้พอ
5 รูนี่ก็พอแล้ว
ย้ำนะครับ DIY นะครับ DIY
ครับท่านผู้ชม
กับ เขาเรียกว่าไง
เอาเทปอีกเทปนี้ป่ะ
มี
เขาเรียกว่าอะไรตอนฉุกเฉินเหรอเวลาสาย
เอามา ใช่
พ่วงเอง
นี่มีการต่อ ปลั๊กไฟใช้เองแบบง่ายๆครับ ถ้าเรามีสายไฟอยู่แล้วมีปลั๊กไฟอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปซื้อครับท่านผู้ชม เราก็สามารถทำแบบนี้ได้เลย
นี่เหรอ
นี่ครับ สายนี้ไม่เป็นไรครับมันสามารถยืดหยุ่นได้พับได้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะลอง ปลั๊กอีกที เสียบนู่นหน่อยเนี่ยทีเนี้ย
ตังค์ไม่อยู่ไหน เนี่ยฮะ ครับ
ถอดปลั๊กนั่นออกก่อนแล้วก็เอานี้เสียบเข้าไปแล้วเอาปลั๊กเสียบทับไป
ไม่คุยอะไร
ไปดูดิมันทำได้ไหมเดี๋ยวมันให้ดูกันอีก เดี๋ยวเราจะลองปลั๊กที่เราทำก่อนนะครับว่าอันนี้จะใช้ได้ไหม
นี่ มันเอามือผมออกด้วย
นี่เลย
ทำเป็นงอดิ
ดู
เสียบย่าง
เสร็จแล้ว
เสียบ
มือจับมันไม่ยอมทำงอไว้ทำให้มันดูเดี๋ยวจับไว้ก่อน
โอเคครับ นี่ ท่านผู้ชม พัดลมติด นี่ครับ
โอ้ยเสียงอะไร
จะเสียบปลั๊กตัวนี้ดูให้พัดลมอยู่ก่อนนะครับ เราปิดก่อนก็ได้ เสียบปลั๊กแล้วจะเปิด นั่นไงครับท่านผู้ชม ติดด้วยแล้วก็เย็นด้วยครับนี่ไงครับ ก็เป็นงานประกอบสายไฟใช้เองครับไม่ยุ่งยากครับเท่าที่ควรครับไม่ยากอย่างที่คิดครับ จงคิดว่างานที่เราทำ มันไม่ยาก ตราบใดที่ คุณยังไม่ลงมือทำครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ